สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูพื้นที่แปลงสวยกันค่ะ เป็นที่ดินถมแล้วติดถนนนะคะ ถ้าเกิดใครมองหาที่ดินอยู่แล้วอยากจะเป็นเจ้าของวันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เราเปิดให้เป็นเจ้าของแบบผ่อนแล้ววันนี้ในระยะ 60 เดือนนะคะ ในต่อเดือนเนี่ยในราคาเพียงแค่ 3,800 บาทเท่านั้น มีไม่มากนะคะ เพียงแค่ 13 แปลงเองค่ะ ใครที่อยากจะมีบ้านแบบวิวธรรมชาติเงียบสงบ เอาไว้ปลูกสวนที่นี่เหมาะมากๆค่ะ และอยากจะบอกว่าที่นี่ห่างจากถนนใหญ่เพียงแค่ 4.5 กิโลเท่านั้น ไม่ไกลเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีเป็น วัดหนองปิงนะคะ กับโรงเรียนวัดหนองปิงค่ะ ห่างกันเพียงแค่ประมาณ 3.4 กิโลเท่านั้น ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะมีบ้านติดถนนแบบนี้เลยนะคะ หน้าแปลงเนี่ยจะติดถนนทุกแปลงเลยนะคะ มีถนนภายในหน้าแปลงเนี่ยกว้าง 8 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ พิกัดก็จะอยู่ที่ ตำบลหนองแขมค่ะ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแวะไปดูกันได้ มีเพียงแค่ 13 แปลงเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ วันนี้เราให้ผ่อนที่ดินเปล่าถมแล้ว แปลงสวยๆเลยเดือนละ 3,800 บาทเท่านั้นนะคะ พิกัดก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยแวะเข้ามาดูกันได้เลย เพราะว่ามีไม่มาก 13 แปลง เหลือไม่มากแล้วค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ